สวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมฮะคลิปนี้นะทุกคน ผมจะมาแนะนำผมว่าสิบแชมเปี้ยนน่าเล่นสำหรับมือใหม่ครับผม เฮ้ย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 การแนะนำครั้งนี้เนี่ยจะมาจากว่าประสบการณ์ในตัวผมเองล้วนๆนะครับทุกคนผมจะเน้นตัวที่เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับแล้วก็กวนตีนครับ <laughs> ผมอยากจะให้ผู้เล่นมือใหม่ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเสพบรรยากาศความสนุกเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางตัวที่ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมใจเราไม่ได้นำตัวนี้ล่ะมันน่าจะออกมาดีกว่านะแต่บางทีตัวที่ทุกคนบอกว่า ทำไมไม่เป็นตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะเล่นยากจนเกินไปจนแบบคนมันเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นตัวที่ผมแนะนำอ่ะผมว่ามันเป็นตัวที่มันตอบโจทย์ในของทุกตำแหน่งอ่ะตั้งแต่ mid lane carry ป่า support แล้วก็ solo lane เลยทุกคนครบแน่นอนครับคือทุกคนดูคลิปนี้จบปุ๊บทุกคนหยิบตัวได้เลยว่าจะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้ใจเราแนะนำมาเอาตัวนี้โอเคจะเป็นตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปลืมหนึ่งอย่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ เรามาถึงตัวที่หนึ่งของเราทุกคนนั่นก็คือน้องจิ้งจอกกระหางอาลีนั่นเองครับ ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นตัวนี้ผ่านๆตามากเลยทุกคนเป็นตัวที่แนะนำให้มือใหม่ได้เล่นนะครับผมมันเป็นตัวฟรีด้วยอ่ะอย่างแรกคือเป็นตัวฟรีนะผมอย่างที่สองมีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการนะผมไม่ว่าจะเป็นความสวยเซ็กซี่น่ารักสุดสยิวไม่ใช่เกี่ยวอะไรวะ ไม่ว่าจะเป็น damage ทุกคนมี stun แล้วก็มี mobility ด้วยอ่า mobility เนี่ยคือประมาณว่าอย่างง่ายคือความพลิ้วไหวคือมันตายยากเอางี้ดีกว่าครับผมเกมทุกคนคือภาพรวม skill เนี่ยก็จะเป็นการปาไปปุ๊บกด skill สองทำ damage skill สาม stun แล้วก็มี ulti ในการแบบว่าพุ่งไปพุ่งมาทุกคนคือตัวมันจะเล่นง่ายมากผมก็เราก็เคลียร์เคลียร์ปา skill ปุ๊บ ปาหัวใจโดนโดนชามนึงเข้ามาแล้วก็ skill แล้วเราก็ถอยได้คือเป็นตัวที่มีความครบเครื่องค่อนข้างที่จะทุกอย่างทุกคนเก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมยัน late game ก็ยังโคตรเก่ง late game ตัวนี้คือถ้าสมมติว่าเราปา skill สามโดนศัตรูผมบอกเลยฮะโอกาสตายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะเพราะว่าหลังจากนั้นอภิมหา skill ของเพื่อนก็จะตามถาโถมไปที่บันหมดนะผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยครับว่าน่าเล่นมากเนี่ยทุกคนคิดภาพนะเรามี skill ulti ในการหนีใช่ไหมแล้วเรายังมีแฟลชในการหนีอีกแล้วก็ skill ได้อีกแล้วก็ skill ได้อีก ตายยากมากทุกคนผมบอกเลยฮะ late game ตายยากมากจริงนะผมแนะนำแนะนำจริงนะ ตัวที่สองนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าหนูซิกนั่นเองนะฮะหรือก็คือพ่อมหาระเบิดนั่นเองครับไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนนะผม เพียงแค่ปาปาปาระเบิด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  ปาระเบิดอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากทุก skill ของมันจะเป็นการขว้างแบบทิ้งขว้างทุกคนแค่ skill cooldown เสร็จทุกคนก็ปาใส่แม่งอย่างเดียวผมอ่ะก็ตัวนี้นะผมไม่ฟรีนะผมก็ต้องใช้เงินซื้อเอานะครับผมแต่มันเป็น mid lane ที่ผมมองว่ามันเก่งแล้วมันกวนส้นตีนอย่างมากทุกคนใครอยากได้ตัวกวนตีนกวนตีนเนี่ยยังไงก็ต้องตัวนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยวดู skill นะทุกคน skill แรกเราปาไปเลยไปปุ้ง skill สองเราปาไปปุ้ง skill สามเราปาไปปุ้ง skill สี่เราปาไปตุ้ง skill cooldown เสร็จอ่ะ skill แรกเราปาต่อแล้วเราก็ตีไประเบิดอีก <laughs> คือเราลองคิดภาพทุกคนถ้าเราได้ของลด cooldown ฮะผมบอกแล้วผมว่าปาช่างว่าน พูดตามผมนะครับปาช่างว่านนะครับผม <laughs> ผมบอกว่าตัวมันตัวมันกวนตีนจัดๆเลยผมมีทั้ง slow มีทั้งทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปแล้วก็มี damage ulti ปาได้ประมาณครึ่ง map คือมันครบเครื่องทุกคนนะผมเน้นย้ำนะว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ โอ พี หรือ Overpower หรือก็คือแบบเก่งแบบโอ้ยโคตรเก่งเลยแต่รับรองฮะกวนตีนและเล่นสนุกแน่นอนครับ <laughs> มาถึงตัวที่สามของเรานะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ support นะครับผมนั่นก็คือเจ้าบิดหรือคือไอคุณกระป๋องนี่เองนะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าใครนะผมจะลง rank หรือเล่นโหมดธรรมดาตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มีโอกาสหยิบแล้วชนะเยอะมากนะผมถามว่าเพราะอะไรผมนะอย่างแรกครับมันตัวฟรีครับคนเลยหยิบเยอะอย่างที่สองครับมันมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างให้เธอแล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นความ tank นะ damage ดึงเข้ามาหา stun <laughs> มันมีทุกอย่างทุกคนมันมาเป็นตัวที่ครบเครื่องและก็แนะนำให้เล่นด้วยดีกว่านะครับผมนะต้องย้ำอีกรอบนะทุกคนว่า support เกมนี้นะครับผมไม่ได้เหมือน rov นะครับผมก็คือ support เกมนี้เนี่ยจะเน้นในการยืนเฝ้า carry นะครับผมแล้วก็มีการเดินโลมมิ่งให้กับบริเวณมังกรแล้วก็ป่าของพวกเรามากแต่จะไม่มีการไป tag creep กลางหรือไม่มีการไปดูดเวลรีบเคลียร์ creep อะไรอย่างนี้นะผมไม่จะไม่มีอะไรกันนะเนี่ยมันก็จะมี skill ดึงกลับมาโป๊ะ แล้วเราก็ต่อยลอยนะปะคือ ซี ซี มันเยอะมากทุกคนแล้วตัวมันอึดมากแล้ว ulti ulti มันทำ damage รอบตัวแล้วมันยังสามารถติดใบได้อีก นี่ <laughs> มันจะครบเครื่องไปไหนวะเนี่ยเล่นสนุกทุกคนอึดแล้วก็กลัวส้นตีนมากผมบอกแล้วอันนี้แอบบอกนะทุกคน มันเล่นเป็น full เวทได้ด้วยนะ แต่อย่าหาทำตัวที่สี่ของเรานะทุกคนนั่นก็คือลักนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างไฮบริดหน่อยตรงที่ว่าสามารถเล่นได้ทั้ง mid lane แล้วก็ทั้ง support ด้วยผมแต่ผมค่อนข้างแนะนำไป support มากกว่านะผมเพราะว่า skill มันแบบว่ามีอะไรที่แบบช่วยเหลือเพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง ซี ซี ด้วยนะผมก็จะเป็นการแบบว่าล็อกขาแล้วก็มีทั้งการ slow ด้วยล็อกขาเนี่ยไม่ใช่ stun นะทุกคนล็อกขาไม่ใช่ stun นะครับล็อกขาเนี่ยมันจะอ่ะเราสาด skill ไปปุ๊บพอโดนล็อกขาปั๊บ คนที่โดนล็อกเนี่ยมันจะยัง skill หรือยังโจมตีได้อยู่แค่มันเดินไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหมแค่มันเดินไม่ได้เฉย แล้วก็ ulti ตัวนี้ทุกคนครึ่ง map นะ <laughs> ครึ่ง map แล้ว cooldown โคตรไวนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูในเกมอันนี้คือผมกด ulti นะทุกคนเห็นใน minimap ไหมนั่นฮะใช่ครับ ulti มันทั้ง map ครับฮาเมฮาเม ฮ่า โดนทาง map ครับผมนี่นะครับดู skill นะอันนี้คือล็อกขานะทุกคน ปุ๊บอ่ะเห็นปะมันจะยังขยับไปขยับมาได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การ stun แต่อย่างใดนะครับผมแต่มันก็ยังค่อนข้างจุกจิกแล้วก็น่ารำคาญอยู่ดีแล้วเล่นง่ายครับเพราะว่า skill มันไม่ได้คูไม่ได้ cooldown นานนะทุกคนมันแบบเนี่ย cooldown เก้าวิสิบสามวิ เก้าวิแล้วก็อันเนี้ย หกสิบวิซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างเร็วมากแล้ว skill แต่ละ skill เนี่ยคือมีประโยชน์แล้วก็เล่นสนุกครับผมถามว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็น support แต่มันไม่ต้องออกของแนว support ทุกคน <laughs> เราสามารถเป็นนักฆ่าในช่วงท้ายเกมได้ นั่นก็คือตัวนี้เนี่ยออกของไม่หมดปกติครับผมออกของไม่หมดปกติเลย <laughs> คือมันมัน sup ด้วย skill ทุกคนนะผมถามว่าด้วย skill ช่วยเหลือเปล่าครับด้วยการฆ่าฝ่ายตรงข้ามก่อนมันจะได้ฆ่า carry เราไม่ได้ไงมาถึงตัวที่ห้านะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในตำแหน่งของป่าหรือ jungle กันแล้วนะครับ Master Yi นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ RoV คืออะไรคืออะไรคืออะไรซานิสนั่นเองครับผม <laughs> ฟาร์มแม่งทั้งเกมนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากฟาร์มฟาร์มแม่งทั้งเกมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวกูแบกมึงเองนะฮะรอ late อย่างเดียวทุกคนตัวนี้รอ late อย่างเดียวผมครับฟาร์ม item แบบฟาร์มแม่งทั้งวันนะผมมีแบบว่าหลุมเกิดมาเราก็กลับไปฟาร์มมีมังกรมาเราก็ไปฟาร์มมีปูมาเราก็ไปฟาร์มมีปูยักษ์มาเราก็ไปฟาร์มเราฟาร์มอย่างเดียวทุกคน อย่าพยายามบวกนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ต้นเกมกับกลางเกมยังไม่ค่อยเก่งทุกคนมันจะเก่งต่อเมื่อมี item สักแบบ สองถึงสาม ชิ้นขึ้นไปอ่ะช่วงนั้นเนี่ยมันถึงจะเริ่มสู้ได้ เนี่ยป่าในเกมนี้ก็จะเหมือน RoV นะทุกคนก็มีหกกองเหมือนกันนะผมก็มีทางด้านของ buff ฟ้าแล้วก็ buff แดงนะครับผมไอ้ buff ฟ้าเนี่ยจะได้ในเรื่องของการรี mana และรีเลือดนะไม่ใช่ลด cooldown นะรี mana และรีเลือดนะส่วน buff แดงเนี่ยผมก็จะได้เรื่องของการตี slow แล้วครับผมแล้วก็เป็น true damage นั่นเองฮะถามว่าทำไมมาสเตอร์ยีต้องฟาร์มนะผมเพราะว่าต้นเกมมันกากมากครับดูมัน damage ตี creep คือเกมเนี้ย creep ป่าเนี่ยมันตีแรงมากทุกคนเพราะฉะนั้นกว่าเราจะฟาร์มเสร็จเนี่ยเราเสียเลือดไปค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้น ยิ่งมาสเตอร์ยีเนี่ยที่ตัวมันเนี่ยไม่มีเลยเลยทุกคนคือตัวของมันเนี่ยทุก skill ของมันเป็นการเอื้อให้ตัวของมันเองเก่งนะครับคือเหมือนเก่งด้วยการกดตี skill อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราไม่มี skill ในการที่แบบจะไป stun หรือไป slow เขาอะเราไม่มีไว้ทุกคนเรามีแต่ damage อย่างเดียวนะฮะ damage ล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้น อย่าซ่าต้นเกมฮะแล้ว late game เราค่อยมาพังงานกัน แล้วก็มาถึงตัวที่หกนะครับทุกคนก็คือน้องวายนั่นเองนะผมฮะสาว fighter สุดแท้งนะครับผมเอาจริงนะถ้าทุกคนจะเริ่มเล่นใหม่นะครับผมหรือเป็นมือใหม่จริงนะผมแนะนำให้เล่นตัวนี้มากกว่า Master Yi นะผมคือในเกม LoL Wild Rift เนี่ยพวกตัวแนว fighter ป่าเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่าทุกคนถามว่าเพราะอะไรนะผมเพราะว่ามันเก่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมยังไงล่ะพวกตัวแนวแบบประเภทแบบ Master Yi หรือมันเป็น Assassin อะ Assassin อะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคนมันเป็นนักฆ่าเพราะฉะนั้นมันมันไม่อึดอะทุกคนเข้าใจปะคือมันบางอะแต่ไอตัวพวกเนี้ยคือมันอึดเว้ยทุกคนมันมันเหมาะกับคนที่อยากจะลองแบบเล่นป่าแล้วอยากจะแบบทำตามใจตัวเองอะผมเห็นหน้าใครอะผมอยากจะซัดเลยได้ปะตัวเนี้ยตอบโจทย์ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูดีกว่าทุกคนก็แม่สาวแก่งนี้ทุกคนก็เหมาะกับการบุกทะลวงอย่างมากเพราะว่า skill ของเธอเนี่ยจะมีการชาร์จแล้วก็ปุ๊บฟับพอเราพูดไปปุ๊บเราก็ยัด skill ทุกอย่างที่เรามีนะผมใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะแค่นั้นเลยครับนะฮะ เนี่ยเย้ เฮ้ยจ๋าโปะโปะ skill โปะโปะโปะ โปะอะไรประมาณนี้ทุกคนนะผมคือ คือเราก็แค่เอาหน้าเข้าไปหาหน้าเขาแล้วเราก็กด skill นะผมแล้วก็ชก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 แล้วเพื่อนก็จะตามมาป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 าสมมุติถ้าเพื่อนไม่ตามมานะผมเราก็สามารถชาร์จแล้วเราก็กลับบ้าน แค่นั้นนะทุกคนมันกด skill ข้ามขือได้ไปแล้วเราก็ยังมีแฟลชอีกนะฮะเพราะฉะนั้น มันตอบโจทย์มากนะผมแล้วมันตายยากฮะ เพราะฉะนั้นมันมันแบบเป็นตัวที่แบบว่าเออถ้าถ้าอยากจะเล่นป่าจริงผมว่าอันเนี้ยมันมันเล่นง่ายกว่า Master Yi ค่อนข้างเยอะแต่ Master Yi เนี่ยที่แนะนำเพราะว่าเออคนเราครับนะ มันก็อยากจะเท่ๆแล้วก็อยากจะตีแรงนะครับผมแล้วก็อยากจะเป็นคนแบกทีมนะฮะผมก็เลยแนะนำตัวนั้นนะ <laughs> แล้วก็มาถึงตัวที่เจ็ดนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในตำแหน่งของ carry กันแล้วนะผมผมว่าทุกคนเนี่ยเห็นตัวนี้บ่อยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าใครก็พูดถึงมันฮะ เอสเรียวหรือเรียกกัน Easy Real นะผมนะผมเรียก Easy Real นะเป็น carry ที่ไม่เหมือนใครมาก่อนทุกคนปกติ carry คืออะไร carry จะเป็นตัวที่แบบว่าโจมตีโจมตีใช้ skill โจมตีโจมตีโจมตีจะเก่งด้วยการโจมตีฮะแต่อันนี้เก่งด้วยการใช้ skill นะฮะมันจะเป็นการยิงกระสุนเวทมนต์แบบปิ้ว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 แล้วถามว่าทำไมถึงน่าเล่นเพราะว่ามันแปลกเว้ยทุกคนอ้าวงงมันแปลกแล้วทำไมฮะมันแปลกมันแรงมันพิ้วและมันตายยากมากครับทุกคน <laughs> มันตายยากมากคือมันมี skill ในการกระโดดหลบด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะ มันมันกวนตีนอะคือไปเล่นแล้วมันกวนตีนอะแล้วถ้าคุณเล่นได้เกิดจริงๆอะผมบอกเลยครับว่าโอกาสชนะเนี่ยมันแทบที่จะมาหาคุณแน่นอนนะครับเพราะว่าลง rank เนี่ยตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสามตัวที่จะต้องโดนกดแย่งก่อนตลอดนะผมผม stream สิบชั่วโมงนะฮะผมไม่เคยได้เล่นเอสเดียวสักตาเลยนะเพราะว่า โดนเพื่อนเอาไปหมดเลยครับไม่เพื่อนเราก็เพื่อนเขาเนี่ยที่เอาไปครับ เนี่ยทุกคนตัวมันจะเป็นเน้นในการใช้ skill ยิงปุ๊บอ่ะ skill สองไปพอตีปุ๊บแรงขึ้น skill สามปุ๊บปุ๊บ ulti ทาง map แมวเพราะฉะนั้นตัวมันบอกเลยครับว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ยโอกาสในการจับตายมันเนี่ยแทบที่จะน้อยมา กแล้วคือมันดัน มันดันเก่งตั้งแต่ต้นเกมไงทุกคน <laughs> คือมันดันเก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมแล้วมันดันเปิดกว้างในเรื่องของการออก item ด้วยนะผมเราสามารถเล่นเป็นสายกายภาพได้เราจะสามารถเล่นเป็นสายเวทมนต์ก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นที่ต้องการลองอะไรใหม่ๆแล้วสนุกแน่นอนนะตัวที่แปดก็ยังเป็น carry อีกเช่นเคยนะผมเรียกตัวนี้ว่า ไอเวนไอเวน มันชื่อเวนทุกคนแล้วมันเป็นไอเวนของจริงนะฮะ ถ้าตัวนี้ได้ฟาร์มจนเกิดนะฮะไม่มีผู้ใดที่จะสามารถหยุดมันได้นะครับผมนะ <laughs> ยกเว้นลุมกระทืบมันนะผมพูดเลยครับตัวนี้คือมันมันหลุดโลกมากนะผม patch ปัจจุบันเนี่ยมันโดน nerf แต่ผมบอกเลยฮะว่าถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นแล้วก็รู้ตำแหน่งตัวเองจริงๆเนี่ย เอามันไม่ลงทุกคนนะผมคือมันเป็น carry ที่เขาพูดกันนะครับว่าถ้าได้โอกาสฟาร์มเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยสูงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในความคิดผมอะคือมันมันเก่งมากทุกคน skill กด ulti ปุ๊บ กด skill กลิ้งนะฮะเวลากลิ้งแม่งหายตัวนะผมพอจะมีคนเข้ามามันผลักออกด้วยมี skill เด้งผลักออกโอ้โหทุกอย่างแล้ว late game ผมบอกเลยแม่งยิงโคตรแรง ผมเนี่ยที่บางทีไปเล่น assassin เพื่อจะไปฆ่ามันทุกคนผมก็โดดเข้าไปแม่งผลักออก แล้วมันก็ตีปัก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 แล้วมันก็ดูดเลือด แล้วผมก็ตาย เนี่ยผมกด ulti ปุ๊บผม skill แรกปั๊บอ่ะหายตัว พอศัตรูจะเข้ามาปุ๊บ ผมผลักออกติด stun <laughs> ทุกคนแล้วจะไปฆ่ามันยังไงอะมันจะฆ่ามันไงอะแล้วมันก็แฟดออกอะมันฆ่ามันไม่ได้เว้ยทุกคนแล้วก็ยิงจิ้ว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  เรียบร้อยนะฮะคนที่เข้ามาล้วงตายเองครับ <laughs> ทำอะไรทำอะไรมันไม่ได้เลย <laughs> แต่ต้องฟาร์มนะต้องฟาร์มนะช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะโดน gank บ่อยที่สุดแล้วทุกคนนะจะโดนมาดักฆ่าเยอะมากเพราะถ้าเราสามารถผ่านช่วงต้นเกมไปได้ปุ๊บถึงช่วงประมาณกลางๆเนี่ยอ่ะเราจะเริ่มเก่งเราจะเริ่มไปไฟได้แล้วเพราะฉะนั้นอดทนนะฮะ แล้วจะมีสักวันนะที่เป็นของเราอะ แล้วมาถึงตัวที่เก้าของเราทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำแหน่ง solo lane นะครับทุกคนเลนแห่งนักสู้ด็อกเตอร์มูโตมูโตนะครับผมหรือง่ายๆคือตัวอะไรทุกคนทาร่าแห่ง อาร์ วี นั่นเองฮะ <laughs> คอนเซปต์เดียวกันนะฮะ ulti แล้วทำตัวให้ตัวเองควรจะโดนส้นตีนมากที่สุดนะผมกด ulti ปุ๊บแล้วมาเลยวิ่งเข้า fight เลยทุกคนกด ulti แล้วเข้า fight เลยแบบเออตีกูสิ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 ตีกูไม่ตายเหรองั้นเดี๋ยวกูมาใหม่ มี ulti ตีกูสิตีกูสิตีกูสิกูสิตีกูไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวกูมาใหม่ แล้วก็วิ่งกลับไปกลับมาทุกคนเน้นในการกวนตีนอย่างเดียวนะผมแล้วสามารถแยกดันได้ด้วยอันนี้เนี่ยมันเป็นทาร่าเวอร์ชันอัปเกรดไว้ทุกคนมี skill ที่สามารถทำ damage ได้อีกเฮ้ยมี skill สองเนี่ยทำ damage รอบตัวฟบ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 แล้วก็ยังมี skill การปามีดอิโต้แล้วก็ยังมี skill เบ่งกล้ามที่ชกปัก ผมบอกเลยครับเล่นตัวนี้โคตรสนุกนะฮะไม่ต้องทำอะไรมากทุกคนต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องอดทนนะผมอดทนไปก่อนเข้าใจไหมต้องรอให้เรามี ulti แล้วก็มี item ที่ช่วยในการรีเลือดถ้าเรามีอันนั้นปุ๊บ <laughs> จะไม่มีใครฆ่าเราได้นะครับผมยกเว้น มันมาสามตัวขึ้นไปนะครับ <laughs> อันนั้นตายชัวร์ เดี๋ยวผมจะให้ดูความรีเลือดอันน่าเกลียดของมันด้วย อ่ะ อ่ะ อ่ะปามีดอย่าเข้ามานะใช้ไฟอ่ะ อ่ะ เอื้อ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 แล้วก็เข้าอ่ะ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  skill ปาโป๊ะกัดโป๊ะอื้อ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  คือแบบวิ่งเข้าไปกวนตีนกวนตีนแล้วก็วิ่งออกมา ulti cooldown เสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปใหม่นะผมถามว่า ulti cooldown เท่าไหร่ หกสิบวิอันนี้คือหกสิบวิที่ยังไม่ได้ออก item ลด cooldown นะทุกคนพอมี item ลด cooldown ผมบอกเลยฮะ <laughs> แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ fight หนึ่งจบพอดีคือ แอล แอล อ่ะมันไม่ได้ fight ต่อเนื่องขนาดนั้นอยู่แล้วทุกคนเข้าใจไหมพอ fight หนึ่งจบปุ๊บอีกประมาณเกือบนาทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ fight ใหม่ ulti เราก็มาพอดีแล้วผมตัวกวนตีจัดผมบอกเลยแล้วถ้าเราเอา sprint มานี่คือไม่ไม่มีใครเข้าเราได้ทุกคนผมบอกเลย <laughs> กดแล้ววิ่งเข้าออกก็แฟกออก มาถึงตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับผม การเล่นนะผม แชมเปี้ยนฟรีที่ น่ารำคาญมากฮะ ผมพูดได้คำเดียวครับว่าตัวนี้เป็นตัวฟรีที่น่ารำคาญมากเลยผมหลายคนเนี่ยถ้าไปถามเขาจะแนะนำตัวอย่างพวกแบบโอลาฟฟิโอล่าอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยครับว่าตัวนี้ basic นะผม เคยได้ยินเปล่า Simple is the best นะผมตัว basic นี่แหละทุกคนคือตัวที่ดีที่สุดนะผมฮะไม่ต้องทำอะไรมากทุกคน skill ปั่น cooldown เสร็จเข้าไปปั่นแปะแปะ skill แรกตีโป๊ะติดใบออกมา เข้าไป skill ติดใบปั่นปั่นออกมาเลือดมันเหลือต่ำกว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ulti ตุ่มตาย แค่นั้นเลยทุกคน <laughs> แค่นั้นเลยครับเป็นแท้งที่มี damage ผสมอยู่ไว้ทุกคนคือตัวมันเนี่ยมันจะออกทั้งอ่า damage แล้วก็ออกแท้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันตอบโจทย์อะตอบโจทย์ตอบโจทย์ในการที่แบบว่าอยากยืนเลนที่เป็นนักสู้แล้วก็โดน gank แล้วก็ตายค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ได้เล่นยากมากจนเกินไปนะผมมองว่าตัวนี้น่าจะเล่นได้ง่ายสุดแล้วนะผมแล้ว เกียนนะเออเข้าใจไหมทุกคนอารมณ์แบบมันแบบ ulti มัน last shot ได้ทุกคนเข้าใจปะ คิดภาพไม่ออกนะให้คิดภาพเป็นแบบ Excalibur ของเทนอะเข้าใจปะเป็น true damage เนี่ยผมเลือดเหลือน้อย ตุ้มคือยิ่งเลือดของศัตรูเหลือน้อยอ่ะเราก็ยิ่งใช้ ulti ได้แรงขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ทุกคนเรา skill แรกมาตี โป๊ติดใบแล้วก็ปั่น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 พอมาถอยแล้วก็ออกพอมาตีเราเราก็กดโล่ เนี่ยพอเห็นมันใกล้ตายปุ๊บเราตี ulti ปาบ Easy ผมมันแค่นี้เลยทุกคน นะถ้าเราเห็นว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันเอาจังวะแล้วก็ปั่นปั่นปั่นแล้วเราก็ถอย พอ skill skill cooldown เราได้ปั่นแล้วก็ไปปั่นปั่นปั่นแล้วก็ถอย <laughs> แล้วเราก็ปั่นปั่นแล้วเราก็ถอยแล้วพอเราถอยออกมาใช่ไหมทุกคนพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ใน fight นะผมเลือดเราจะรีอัตโนมัติเป็น skill ติดตัวสบาย <laughs> ผมบอกแล้วว่าตอนที่ผมเล่น solo lane นะผมรำคาญไอ้นี่มากทุกคนเพราะว่าเหมือนแบบผมพยายามกดตัวที่มันดูแบบพลิ้วไหวแล้วแบบว่าแบบเท่ทุกคนเจอไอ้เนี่ยแม่งเข้ามาปั่นมาปั่นนะกูก็ตายแล้วแม่งเข้ามาปั่นกูตายจ้ะ เป็นไงกันบ้างทุกคนนะสำหรับการแนะนำแชมเปี้ยนนะผมให้มือใหม่ได้เล่นนะครับทุกคนผมเนี่ยเน้นในการที่ให้เล่นสนุกก่อนนะยังไม่ได้เน้นตัวที่แบบว่ามันเวอร์วังอลังการเล่นยากๆผมคิดว่าถ้ามือใหม่เข้ามาเล่นนะผมแล้วเล่นไม่ยากจนเกินไปเล่นง่ายแล้วเฮ้ยมันออกมาสนุกว่ะเฮ้ยตัวมันสนุกนะระบบเกมสนุกเชื่อดิเดี๋ยวคนอ่ะจะเข้ามาเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ community เราจะได้เติบโต นะอันนี้ผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดไงแต่ผมคิดว่าไอตัวสิบตัวที่ผมแนะนำเนี่ยมันเล่นแล้วมันมันสนุกจริงๆเพราะผมเริ่มแรกเนี่ยผมก็เล่นจากตัวพวกนี้เนี่ยยังไงใครที่อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยตัวไหนเอาไปลงแรงดีหรือตัวไหนเล่นแล้วเฟี้ยวๆตัวนี้เล่นแล้วเท่เล่นแล้วแบบสาวกรี๊ดผู้ชายแบบโหอะไรอย่างนี้ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยนะผมนะผมจะได้ทำคลิปมาถูกเพราะว่าการทำคลิปของผมเนี่ยผมอยากจะเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองในการเล่นมาในการพบเจอมาเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางจุดเนี่ยที่อาจจะไม่ตรงใจของทุกคนแต่มันก็เป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมได้พบเจอมาเนาะยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมคงครับ